แสงแรกของรุ่งอรุณสาดส่องเหนือแนวพรมแดนที่เคยสงบ แต่บัดนี้กลับกลายเป็นฉากแห่งหายนะ และความขัดแย้งที่ยากจะเยียวยา นี่ไม่ใช่เพียงแค่การปะทะตามยุทธวิธี หากแต่เป็นสัญญาณแห่งการเปิดฉากของสงครามเต็มรูปแบบ ที่ไม่อาจมองข้ามได้อีกต่อไป หลังจากที่ฝ่ายกัมพูชาเลือกใช้ปฏิบัติการที่ขาดความยับยั้งชั่งใจ ด้วยการลอบยิงอาวุธหนัก ถล่มเข้าสู่พื้นที่ประเทศไทยตลอดแนว แผนยุทธการที่ซับซ้อนและเตรียมการมาอย่างยาวนาน ภายใต้ชื่อ ยุทธบดินทร์หรือพวงภูนาถจึงถูกเปิดใช้งานอย่างเต็มกำลังโดยกองกำลังของไทย ในปฏิบัติการตอบโต้แรก กองทัพอากาศไทยได้แสดงแสนยานุภาพที่เหนือกว่าอย่างชัดเจน เมื่อเครื่องบินขับไล่ F-16 ได้ทะยานขึ้นปฏิบัติภารกิจ ถล่มเป้าหมายอย่างแม่นยำ ด้วยมิสไซล์จำนวน 8 ลูก ที่พุ่งเป้าเข้าใส่พื้นที่คาสิโน ซึ่งถูกใช้เป็นฐานปฏิบัติการของศัตรู แรงระเบิดทำลายล้าง ไม่เพียงแต่ทำให้คาสิโนแห่งนั้นพังทลายเท่านั้น หากแต่ยังเป็นการส่งสัญญาณที่ชัดเจนว่า การรุกรานข้ามพรมแดนนั้น ต้องแลกมาด้วยราคาที่สูงลิ่ว การโจมตีดังกล่าวยังรวมถึงการทำลายล้างฐานยิงจรวดใต้ดิน BM-21 ที่ซ่อนตัวอยู่ ซึ่งก่อนหน้านี้ถือเป็นภัยคุกคามร้ายแรงต่อชุมชนตามแนวชายแดนไทย รายงานการปะทะที่ต่อเนื่องจากสมรภูมิสำคัญในพื้นที่กองทัพภาคที่ 2 โดยเฉพาะที่ช่องบกและช่องอานม้า ได้ยืนยันถึงความรุนแรงระดับนรกแตก แม้ว่าทหารกัมพูชาจะได้รับการเสริมกำลังอย่างต่อเนื่องถึง 6 หน่วย แต่การรุกกลับของไทยก็ทำลายระบบการรบของพวกเขาอย่างเป็นระบบและเด็ดขาด โดยใช้การทำลายจากอากาศและหน่วยรบพิเศษเฉพาะกิจ การระเบิดในชั้นใต้ดินทำลายห้องเก็บเชื้อเพลิงสำรอง และผนังคอนกรีตเสริมแรงถึงระดับที่ 2 โครงสร้างทั้งหมดถูกทำให้ไร้สภาพอย่างสมบูรณ์ ไม่มีกระแสไฟฟ้า ไม่มีระบบระบายอากาศ และไม่มีแท่นยิงใดที่สามารถใช้งานได้อีกต่อไป การสูญเสียศักยภาพทางทหารขนาดใหญ่นี้ ถือเป็นความเสียหายที่ไม่สามารถฟื้นฟูได้ในระยะเวลาอันสั้น อย่างไรก็ตาม ความขัดแย้งไม่ได้หยุดอยู่แค่ในพื้นที่พิพาท การจู่โจมตอบโต้ของกัมพูชาเอง ก็มุ่งเป้าหมายมายังเป้าหมายพลเรือนของไทยอย่างชัดเจน โดยมีการตรวจพบว่า ฝ่ายศัตรูได้ทำการมาร์กจุด และเล็งพิกัด เพื่อยิงอาวุธเข้าสู่ดินแดนไทยลึกถึง 31 กิโลเมตร การกระทำที่ไร้มนุษยธรรมนี้เอง ที่ผลักดันให้กองทัพไทยต้องทบทวนหลักการตอบโต้เสียใหม่ และยกระดับปฏิบัติการไปสู่การส่งสัญญาณเตือนภัยขั้นสูงสุด ผู้บัญชาการระดับสูงได้ตระหนักดีว่า การตอบโต้ในสนามรบอย่างเดียว ไม่เพียงพอต่อการหยุดยั้งความบ้าคลั่งนี้ การหยุดยั้งจำเป็นต้องส่งผลกระทบโดยตรง ต่อศูนย์กลางอำนาจการตัดสินใจของฝ่ายตรงข้าม เพื่อให้พวกเขาตระหนักถึงภัยคุกคามที่อยู่ใกล้ตัวอย่างแท้จริง และนี่คือที่มาของภารกิจที่ยากที่สุด และเสี่ยงที่สุดในประวัติศาสตร์กองทัพอากาศไทย ภารกิจที่ต้องใช้เครื่องบินขับไล่ยุคที่4ครึ่ง ที่เร็วที่สุด ล้ำสมัยที่สุด และมีศักยภาพในการแทรกซึมลึกที่สุด นั่นคือกริพเพนที่ได้รับการขนานนามว่า เป็นฟันเฟืองแห่งความเงียบและโทสะ การตัดสินใจใช้กริพเพนบินผ่านน่านฟ้าเหนือทำเนียบของผู้นำกัมพูชา ไม่ใช่เพียงแค่การแสดงความเหนือกว่าทางเทคโนโลยี แต่เป็นการส่งสารทางการเมืองและการทหารที่ไร้คำพูด เป็นการลากเส้นสีแดงที่ชัดเจนที่สุดให้กับฝ่ายตรงข้าม ว่าถ้าหากพวกเขายังคงเลือกที่จะเล่นกับไฟของสงคราม เป้าหมายต่อไปของการถล่มจะไม่ใช่แค่ฐานยิงจรวดหรือคาสิโน แต่จะมุ่งตรงไปยังหัวใจของศูนย์กลางอำนาจโดยตรง นี่คือปฏิบัติการที่เปลี่ยนกระดานหมากรุกแห่งภูมิรัฐศาสตร์อาเซียนไปตลอดกาล การบินโฉบในครั้งนี้เป็นมากกว่าสัญญาณ มันคือคำขาดสุดท้ายก่อนที่ทุกอย่างจะถูกถล่มราบ ตามคำเตือนที่ถูกส่งไปอย่างสายฟ้าแลบในเช้าตรู่ของวันนี้ ปฏิบัติการทางอากาศด้วยเครื่องบินกริพเพนที่ล้ำสมัย เหนือศูนย์กลางอำนาจของกัมพูชา ไม่ใช่เพียงแค่การตอบโต้ทางยุทธวิธี แต่เป็นการประกาศหลักนิยมทางทหารยุคใหม่ของไทย มันคือการเปลี่ยนจากการป้องกันเชิงรับในเขตชายแดน สู่การป้องปรามเชิงรุก ที่มุ่งเป้าทำลายเจตจำนงในการทำสงครามของศัตรู หากมองย้อนกลับไปถึงจุดเริ่มต้น การตัดสินใจของกัมพูชาที่จะยกระดับความรุนแรงด้วยการยิงอาวุธหนัก เข้าสู่ดินแดนไทย ลึกถึงระยะทางกว่า 31 กิโลเมตร โดยมุ่งเป้าไปที่พลเรือนอย่างโจ่งแจ้ง ถือเป็นการข้ามเส้นที่ไม่อาจอภัยได้ การกระทำเยี่ยงโจรสลัดในเวลากลางวันแสกๆนี้ ได้บีบให้ประเทศไทยต้องแสดงจุดยืนอย่างชัดเจนว่า อำนาจอธิปไตยและการคุ้มครองประชาชนนั้น เป็นสิ่งที่ไม่สามารถต่อรองได้ การเลือกใช้เครื่องบินขับไล่แบบกริพเพนซึ่งเป็นเครื่องบินยุคที่4ครึ่ง ที่มีสมรรถนะสูงในการทำภารกิจแทรกซึม และโจมตีระยะไกล ด้วยความเร็วและความคล่องตัวที่เหนือกว่าเครื่องบินส่วนใหญ่ในภูมิภาค ถือเป็นยุทธศาสตร์ที่เฉียบขาด การออกแบบของกริพเพนเน้นย้ำถึงศักยภาพในการรบที่เชื่อมโยงเป็นเครือข่าย และคุณสมบัติที่สามารถทำการบินขึ้นและลงจอดบนทางวิ่งสั้นๆได้ทำให้มันเหมาะสมที่สุดสำหรับภารกิจแทรกซึมลึกแบบไม่ทันตั้งตัว ภารกิจนี้ไม่ใช่การไปทิ้งระเบิด แต่เป็นการโฉบหรือบินผ่านความเร็วต่ำ เพื่อถ่ายภาพและส่งคลื่นสัญญาณเตือนโดยตรง นี่คือรูปแบบของการทำสงครามจิตวิทยา และสงครามข่าวสารที่ทันสมัยที่สุด การบินโฉบนั้นกินเวลาน้อยกว่า 1 นาที แต่มันส่งผลกระทบทางจิตวิทยาต่อผู้ที่อยู่ในศูนย์กลางอำนาจ ที่ไม่อาจประเมินค่าได้ พวกเขารู้ดีว่า หากเครื่องบินลำนี้ติดอาวุธเต็มอัตราศึก เป้าหมายของพวกเขาจะถูกทำลายได้ภายในชั่วพริบตา ในเชิงภูมิรัฐศาสตร์ ปฏิบัติการกริพเพนได้สั่นสะเทือนวงการความมั่นคงในอาเซียนทั้งหมด นี่คือครั้งแรกในประวัติศาสตร์สมัยใหม่ ที่ประเทศในภูมิภาค ใช้แสนยานุภาพทางอากาศอย่างเปิดเผย เพื่อส่งคำขาดไปยังเมืองหลวงของประเทศเพื่อนบ้านโดยตรง การกระทำดังกล่าวได้ยกระดับความขัดแย้งจากความปะทะตามแนวชายแดนที่เกิดขึ้นเป็นครั้งคราว ไปสู่การเผชิญหน้าในระดับรัฐที่เดิมพันสูง ซึ่งเรียกร้องให้ประชาคมโลกเข้ามาให้ความสนใจอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ มันทำให้ประชาคมโลกไม่สามารถมองข้ามความขัดแย้งนี้ว่า เป็นเพียงการปะทะเล็กน้อยได้อีกต่อไป พันธมิตรทางเศรษฐกิจและมหาอำนาจระดับโลกอย่างสหรัฐอเมริกาและจีน ซึ่งมีความสนใจในเสถียรภาพของภูมิภาคนี้อย่างลึกซึ้ง ได้ถูกบังคับให้เข้ามามีบทบาทในการไกล่เกลี่ยอย่างเร่งด่วน การหยุดชะงักของเส้นทางการค้าทางบกที่สำคัญ ซึ่งเชื่อมต่อประเทศไทยกับประเทศเพื่อนบ้าน และการสูญเสียความเชื่อมั่นของนักลงทุนต่างชาติ จากภัยสงครามกำลังก่อให้เกิดผลกระทบทางเศรษฐกิจในวงกว้าง ไม่ว่าจะเป็นการดิ่งลงของมูลค่าตลาดหลักทรัพย์ หรือการชะงักงันของการขนส่งสินค้าอุปโภคบริโภคข้ามแดน สถานการณ์นี้ชี้ให้เห็นอย่างชัดเจนว่า การตัดสินใจที่ขาดความยั้งคิดของผู้นำเพียงคนเดียว สามารถนำไปสู่ผลกระทบโดมิโนที่ทำลายล้างความมั่นคงทางเศรษฐกิจของทั้งภูมิภาคได้ ในขณะที่ฝ่ายไทยได้แสดงให้เห็นถึงความพร้อม และความสามารถในการทำสงครามเชิงกลยุทธ์ที่แม่นยำ ด้วยการทำลายฐานยิงจรวด BM-21 ใต้ดินอย่างสมบูรณ์ และการจัดการศูนย์อพยพอย่างเป็นระบบในพื้นที่จังหวัดบุรีรัมย์ ภายใต้การดูแลของบุคคลสำคัญอย่างคุณเนวินชิดชอบ ซึ่งแสดงให้เห็นถึงการเตรียมพร้อมทั้งด้านการรบ และการเยียวยาพลเรือน การกระทำทั้งหมดนี้ส่งผลให้ประเทศไทยอยู่ในสถานะที่เหนือกว่าทั้งทางทหาร และทางด้านมนุษยธรรม การบินโฉบของกริพเพนจึงเป็นหมัดน็อกทางจิตวิทยาที่ถูกปล่อยออกมาในช่วงเวลาที่เหมาะสมที่สุด เพื่อย้ำเตือนว่ากองทัพไทยพร้อมที่จะยกระดับจากความรุนแรงในระดับยุทธวิธี ไปสู่การทำลายล้างในระดับยุทธศาสตร์ หากอีกฝ่ายยังคงดื้อรั้นที่จะไม่ยุติการยั่วยุ นี่คือเกมที่เดิมพันด้วยอนาคตของชาติ
และเสียงเครื่องยนต์เจ็ตของกริพเพนคือเสียงของนาฬิกาแห่งหายนะที่กำลังนับถอยหลัง เสียงคำรามอันก้องกังวานของเครื่องบินกริพเพนที่บินโฉบผ่านศูนย์กลางการปกครองนั้น ไม่ได้เป็นเพียงแค่การส่งสัญญาณทางทหาร แต่เป็นการเปิดโปงความเปราะบางของระบอบอำนาจต่อสายตาชาวโลก การปรากฏตัวของมันเหนือพื้นที่ต้องห้าม แสดงให้เห็นว่า แม้แต่ใจกลางความมั่นคงที่คิดว่าแข็งแกร่งที่สุด ก็ยังสามารถถูกแทรกซึมและทำลายได้อย่างง่ายดาย หากเพียงแค่ผู้นำสูงสุดของชาติ ยังคงยืนกรานที่จะทำตามเจตจำนงในการทำสงครามที่ขาดความยับยั้งชั่งใจ นักวิเคราะห์ด้านความมั่นคงระดับนานาชาติ ได้ให้ความเห็นเป็นเสียงเดียวกันว่า ปฏิบัติการ Gripen Flyby นี้ คือการสาธิตหลักนิยมทางอากาศที่เรียกว่า A2AD หรือการต่อต้านการเข้าถึงและจำกัดพื้นที่ และ SEAD DEAD การทำลายระบบต่อต้านภัยทางอากาศของศัตรู นี่คือการพิสูจน์ว่าแสนยานุภาพทางอากาศของไทยนั้น อยู่ในระดับที่สูงกว่าประเทศเพื่อนบ้านในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้หลายเท่าตัว โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อพิจารณาจากขีดความสามารถในการทำสงครามเครือข่าย ที่เชื่อมโยงระหว่างกองทัพอากาศ และหน่วยรบภาคพื้นดิน
ความสามารถที่ทำให้ปฏิบัติการทางอากาศทั้งหมดของไทย สามารถดำเนินการได้อย่างราบรื่น ราวกับการซ้อมรบที่แม่นยำที่สุด โดยไม่มีการสูญเสียใดๆเกิดขึ้นเลยแม้แต่น้อย ผลกระทบทางเศรษฐกิจที่ตามมาจากปฏิบัติการตอบโต้ของไทยนั้น รุนแรงและเห็นได้ชัดเจน การโจมตีทางอากาศที่ทำลายคาสิโน ซึ่งถูกใช้เป็นฐานปฏิบัติการทางทหาร ไม่ได้เป็นเพียงการทำลายโครงสร้างทางกายภาพเท่านั้น แต่เป็นการตัดเส้นเลือดใหญ่ทางเศรษฐกิจที่หล่อเลี้ยงระบบอุปถัมภ์ของชนชั้นนำ กิจการคาสิโนและธุรกิจการท่องเที่ยวตามแนวชายแดน ถือเป็นแหล่งรายได้สำคัญที่ไม่ได้อยู่ในระบบภาษีปกติ ซึ่งถูกใช้เป็นกองทุนในการสนับสนุนกิจกรรมทางการทหารและการเมือง การทำลายเป้าหมายเหล่านี้จึงส่งผลกระทบโดยตรงต่อเสถียรภาพทางการเงินของรัฐบาลคู่ขัดแย้ง ทำให้การระดมทุนเพื่อสนับสนุนการทำสงครามต่อทำได้ยากยิ่งขึ้น ในขณะเดียวกัน ผลกระทบต่อการค้าขายชายแดน ก็ทำให้ราคาสินค้าอุปโภคบริโภคในประเทศคู่ขัดแย้ง พุ่งสูงขึ้นอย่างน่าตกใจ สร้างความไม่พอใจในหมู่ประชาชนทั่วไป ที่ต้องแบกรับภาระจากความขัดแย้งที่ตนเองไม่ได้ก่อ ความอ่อนแอทางเศรษฐกิจนี้ ถือเป็นระเบิดเวลาลูกที่สองที่พร้อมจะปะทุขึ้นจากภายใน
หากความขัดแย้งยังคงยืดเยื้อต่อไป ในทางตรงกันข้าม การจัดการวิกฤตของฝ่ายไทย แสดงให้เห็นถึงความพร้อม และความเป็นผู้นำที่มีวิสัยทัศน์ ตัวอย่างเช่นในจังหวัดบุรีรัมย์ การเตรียมการเพื่อรับมือกับผู้อพยพที่หลั่งไหลเข้ามาจากพื้นที่สู้รบ ได้รับการดูแลอย่างใกล้ชิดจากบุคคลสำคัญอย่างคุณเนวินชิดชอบ โดยมีการจัดตั้งระบบอพยพเป็น2ระบบ ทั้งการอพยพทั่วไป และการจัดหาที่พักพิงในบ้านญาติสำหรับผู้ที่ประสงค์ นับเป็นการแสดงให้เห็นถึงความใส่ใจในชีวิตของพลเรือนอย่างแท้จริง ศูนย์พักพิงชั่วคราวที่ใช้สนามแข่งรถช้าง International Circuit เป็นสถานที่รองรับ ไม่ได้เป็นเพียงการให้ที่พักพิงเท่านั้น แต่ยังมีการจัดกิจกรรมผ่อนคลายความเครียด เช่น การฉายหนังกลางแปลง ดนตรี และการให้เข้าชมการแข่งขันฟุตบอลฟรี มาตรการเหล่านี้เป็นเครื่องมือทางการเมืองที่มีพลัง ซึ่งแสดงให้ประชาคมโลกเห็นถึงความแตกต่าง ระหว่างฝ่ายที่ทำสงครามอย่างขาดหลักการ กับฝ่ายที่ตอบโต้อย่างมีมนุษยธรรม และเตรียมพร้อมทางยุทธศาสตร์อย่างรอบด้าน การดำเนินการที่โปร่งใสและเป็นระบบของไทย ได้เพิ่มแรงกดดันต่อผู้นำกัมพูชาจากภายนอก
ซึ่งถูกมองว่ากำลังละเลยความทุกข์ยากของพลเมืองของตนเอง จากผลพวงของสงคราม การตอบโต้ของไทยจึงเป็นมากกว่าการปะทะตามแนวชายแดน มันคือการทำสงครามเบ็ดเสร็จในทุกมิติ ทั้งทางอากาศ ทางเศรษฐกิจ และทางการเมืองระหว่างประเทศ เป้าหมายคือการทำให้ฝ่ายตรงข้ามต้องแบกรับภาระที่หนักหน่วง เกินกว่าจะรับไหว จนต้องยอมยุติการรุกรานด้วยตนเอง การบินโฉบของกริพเพนนั้นเป็นเพียงการปิดฉากคำเตือนในบทแรกเท่านั้น หากพวกเขายังคงดื้อรั้นที่จะดำเนินความรุนแรงต่อไป บทต่อไปของสงครามจะยิ่งทวีความดุดัน และรุนแรงจนไม่อาจคาดเดาได้ โดยมีเป้าหมายสุดท้ายคือการยุติความขัดแย้งโดยสิ้นเชิง และเรียกคืนความสงบสุขที่ถูกช่วงชิงไปกลับคืนมา นี่คือการเดินหมากที่ชาญฉลาด บนกระดานหมากรุกแห่งภูมิรัฐศาสตร์อาเซียน การบินโฉบของเครื่องบินกริพเพนเหนือน่านฟ้าเมืองหลวงของประเทศคู่ขัดแย้ง ได้ก่อให้เกิดคลื่นความสั่นสะเทือนทางจิตวิทยา ที่รุนแรงกว่าการทิ้งระเบิดใดๆ ภาพลักษณ์ของผู้นำที่เคยประกาศกร้าวถึงความมั่นคง และอำนาจควบคุมเหนือประเทศ ถูกทำลายลงในเวลาไม่กี่วินาที เสียงของเครื่องบินรบที่ฝ่าทะลุกำแพง เสียงดังสนั่นเหนือหลังคาทำเนียบรัฐบาลนั้น
เป็นสัญลักษณ์แห่งการดูหมิ่นเหยียดหยามต่อระบบป้องกันภัยทางอากาศ และต่ออำนาจอธิปไตยของพวกเขาโดยตรง ความล้มเหลวในการตรวจจับและตอบโต้ต่อเครื่องบินขับไล่ยุคที่4ครึ่ง ที่สามารถแทรกซึมเข้าสู่ใจกลางอำนาจได้อย่างง่ายดายนี้ ได้เปิดเผยถึงช่องโหว่ทางยุทธศาสตร์ ที่ไม่อาจยอมรับได้ต่อบรรดานายทหารระดับสูง และรัฐบาลทั้งหมด นั่นหมายถึงระบบเรดาร์ ระบบการสื่อสาร และการประสานงานของพวกเขา ไม่สามารถทำงานได้ตามมาตรฐานที่อ้างไว้ ความเชื่อมั่นในกองทัพของตนเองจึงพังทลายลงอย่างรวดเร็วจากภายใน ในขณะเดียวกัน การทำลายฐานทัพและโครงสร้างพื้นฐานสำคัญของศัตรูอย่างเป็นระบบ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง การโจมตีอันแม่นยำด้วยมิสไซล์ 8 ลูกที่คาสิโน ซึ่งเป็นฐานปฏิบัติการลับ และการทำลายฐานยิงจรวดใต้ดิน BM-21 จนไม่สามารถฟื้นฟูได้ ได้ส่งผลกระทบต่อขวัญกำลังใจของทหารระดับปฏิบัติการอย่างร้ายแรง พวกเขารับรู้ถึงความเหนือกว่าทางเทคโนโลยีของฝ่ายไทยอย่างชัดเจน การสูญเสียระบบอาวุธสำคัญที่ใช้ในการโจมตีระยะไกลทำให้ศักยภาพในการรุกกลับของพวกเขาหดหายไปเกือบทั้งหมด รายงานการปะทะตามแนวชายแดนที่ช่องบกและช่องอานม้า
ที่แม้ว่าทหารกัมพูชาจะได้รับการเสริมกำลังอย่างต่อเนื่องถึง 6 หน่วย แต่ก็ยังถูกผลักดันและทำลายระบบการรบอย่างต่อเนื่อง เป็นเครื่องยืนยันว่าการสู้รบภาคพื้นดินก็ไม่ได้เป็นไปตามที่พวกเขาคาดหวัง การบาดเจ็บและล้มตายที่เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วในแนวหน้ากำลังสร้างแรงกดดันมหาศาลต่อการตัดสินใจของศูนย์บัญชาการ ผลกระทบทางเศรษฐกิจและการค้าก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่ไม่อาจมองข้ามได้ การชะงักงานของการขนส่งสินค้าและการท่องเที่ยวตามแนวชายแดน ได้สร้างความเสียหายต่อมูลค่าการค้าทวิภาคีหลายพันล้านบาทต่อเดือน ธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับชนชั้นนำต้องเผชิญหน้ากับการล่มสลายทางการเงินอย่างฉับพลัน ซึ่งรวมถึงกิจการในเครือข่ายที่เกี่ยวข้องกับแหล่งรายได้สีเทา การหยุดชะงักนี้ทำให้ประชาชนทั่วไปเริ่มตั้งคำถามถึงความจำเป็นของการทำสงคราม ที่ส่งผลกระทบโดยตรงต่อปากท้องของพวกเขา ผู้เชี่ยวชาญด้านเศรษฐศาสตร์การเมือง ชี้ให้เห็นว่า การทำสงครามที่ยืดเยื้ออาจนำไปสู่ภาวะเงินเฟ้อที่ควบคุมไม่ได้ และความไม่สงบภายในประเทศ ซึ่งเป็นภัยคุกคามที่รุนแรงไม่แพ้ภัยทางทหารจากภายนอก
รัฐบาลคู่ขัดแย้งกำลังเผชิญกับสถานการณ์ที่ต้องตัดสินใจ ระหว่างการรักษาหน้าทางทหาร กับการพยุงเสถียรภาพทางเศรษฐกิจและการเมืองภายในประเทศ ในเวทีระหว่างประเทศ ปฏิบัติการของไทยเป็นการลากสหรัฐอเมริกาและจีน เข้าสู่การไกล่เกลี่ยอย่างเต็มรูปแบบ ซึ่งเป็นสิ่งที่ไทยต้องการมาตั้งแต่ต้น การยกระดับความขัดแย้งสู่ระดับยุทธศาสตร์ ด้วยการบินโฉบเหนือเมืองหลวงนั้น เป็นการส่งสัญญาณที่ชัดเจนไปยังมหาอำนาจว่า หากไม่มีการแทรกแซงอย่างรวดเร็วและเด็ดขาด ความขัดแย้งนี้อาจลุกลามจนกลายเป็นภัยคุกคามต่อเสถียรภาพระดับภูมิภาคทั้งหมด ซึ่งจะส่งผลกระทบต่อผลประโยชน์ทางยุทธศาสตร์ และเศรษฐกิจของมหาอำนาจทั้งสองโดยตรง การดำเนินการของไทยภายใต้หลักการของการป้องกันตนเองอย่างชอบธรรม และการคำนึงถึงมนุษยธรรม ในการช่วยเหลือผู้อพยพ ที่ได้รับการบริหารจัดการอย่างดีเยี่ยม ภายใต้การนำของคุณเนวินชิดชอบ ได้ทำให้ประเทศไทย ได้รับความชอบธรรมทางการเมือง และศีลธรรม เหนือกว่าคู่ขัดแย้งในสายตาของประชาคมโลก การกระทำที่ชาญฉลาดนี้ทำให้ผู้นำกัมพูชาถูกโดดเดี่ยวทางการเมือง และถูกบีบให้ต้องตอบรับข้อเสนอในการเจรจา ภายใต้เงื่อนไขที่ไทยเป็นฝ่ายได้เปรียบ
การบินของกริพเพนจึงเป็นหมัดที่แม่นยำ ไม่ได้มุ่งเป้าทำลายโครงสร้าง แต่ทำลายขวัญและกำลังใจที่เป็นรากฐานของอำนาจทั้งหมด แม้ว่าปฏิบัติการทางอากาศของไทยจะประสบความสำเร็จอย่างยิ่งในการสร้างความได้เปรียบทางจิตวิทยาและทางยุทธศาสตร์ แต่ผู้นำกัมพูชายังคงแสดงท่าทีแข็งกร้าว และปฏิเสธที่จะยอมรับความพ่ายแพ้โดยง่าย ข้อมูลด้านข่าวกรองล่าสุด ชี้ให้เห็นว่ามีการระดมกำลังพล และอาวุธยุทโธปกรณ์เข้าสู่แนวหน้าอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะอย่างยิ่งการเสริมกำลังถึง 6 หน่วยในพื้นที่ช่องอานม้า และช่องบก แสดงให้เห็นถึงความพยายามที่จะยื้อเวลา และสร้างความเสียหายให้แก่ฝ่ายไทยให้มากที่สุด ก่อนที่จะยอมเจรจา การดำเนินการทางทหารอย่างต่อเนื่องนี้ทำให้ไทยต้องยกระดับการตอบโต้อีกขั้น ซึ่งเป็นการเปลี่ยนจากการป้องปรามไปสู่การทำลายความสามารถในการทำสงครามอย่างแท้จริง ในมุมมองทางยุทธศาสตร์ การตอบโต้ของไทยจึงต้องมุ่งเน้นไปที่การทำลายโครงสร้างพื้นฐาน ด้านโลจิสติกส์ และการบัญชาการของศัตรูอย่างเด็ดขาด หน่วยรบพิเศษและกองทัพอากาศ จึงได้รับมอบหมายภารกิจในการแทรกซึม และทำลายแหล่งสะสมเสบียงหลัก และเส้นทางลำเลียงอาวุธที่สำคัญ
ซึ่งมีความสำคัญไม่แพ้การทำลายฐานยิงจรวดใต้ดิน BM-21 การโจมตีทางอากาศที่แม่นยำสูง ถูกนำมาใช้เพื่อถล่มสะพานสำคัญ และคลังน้ำมันเชื้อเพลิงสำรอง การกระทำนี้มีจุดมุ่งหมายเพื่อตัดการสนับสนุนจากแนวหลังทำให้หน่วยทหารในแนวหน้า ต้องเผชิญกับภาวะขาดแคลนอาหาร น้ำ และกระสุนอย่างรุนแรง ซึ่งจะบีบให้พวกเขาต้องถอยทัพ หรือยอมจำนนในที่สุด สงครามสมัยใหม่เน้นที่การทำลายเจตจำนงและความสามารถในการต่อสู้ และการโจมตีโลจิสติกส์คือหัวใจสำคัญของการดำเนินการนี้ ในด้านเศรษฐกิจและสังคม การบริหารจัดการวิกฤตของไทยยังคงดำเนินไปอย่างเป็นระบบและโปร่งใส การจัดการผู้อพยพที่จังหวัดบุรีรัมย์โดยการนำของคุณเนวินชิดชอบ ซึ่งมีการจัดตั้งระบบอพยพ2ระบบ และการใช้สนามแข่งรถช้าง International Circuit เป็นศูนย์พักพิง พร้อมด้วยกิจกรรมผ่อนคลายความเครียด เช่น หนังกลางแปลง ดนตรี และการเข้าชมฟุตบอลฟรี ได้รับการยกย่องจากองค์กรสิทธิมนุษยชนระหว่างประเทศ
การกระทำที่เปี่ยมด้วยมนุษยธรรมนี้ ไม่เพียงแต่ช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์เท่านั้น แต่ยังเป็นเครื่องมือในการประชาสัมพันธ์ที่ทรงพลัง
ทำให้โลกเห็นว่า ประเทศไทยทำสงครามเพื่อป้องกันตนเองและเพื่อสันติภาพ ในขณะที่อีกฝ่ายหนึ่ง แสดงความรุนแรงและขาดความรับผิดชอบต่อชะตากรรมของประชาชนของตนเอง การเปรียบเทียบนี้ยิ่งเพิ่มความชอบธรรมให้กับปฏิบัติการทางทหารของไทย และสร้างแรงกดดันต่อรัฐบาลคู่ขัดแย้ง ให้ต้องยอมรับความรับผิดชอบต่อความขัดแย้งที่เกิดขึ้น สถานการณ์ทางภูมิรัฐศาสตร์กำลังตึงเครียดถึงขีดสุด การที่จีนและสหรัฐอเมริกาถูกลากเข้าสู่ความขัดแย้งนี้อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ทำให้มีการเคลื่อนไหวทางการทูตลับๆ อย่างเร่งด่วน การเจรจาผ่านช่องทางที่ 3กำลังดำเนินไปอย่างเข้มข้น โดยมีเป้าหมายคือการหยุดยิงทันที และกำหนดเขตปลอดทหารที่ชัดเจน อย่างไรก็ตาม ไทยได้ตั้งเงื่อนไขที่แข็งกร้าวในการเจรจา ซึ่งรวมถึงการเรียกร้องให้มีการชดใช้ค่าเสียหายที่เกิดจากการรุกราน และการรับประกันอย่างเป็นลายลักษณ์อักษร ว่าการโจมตีพลเรือนจะไม่เกิดขึ้นอีก การบินโฉบของกริพเพนเป็นเพียงการส่งสัญญาณเตือนแรก แต่ถ้าหากการเจรจาล้มเหลว และฝ่ายตรงข้ามยังคงเลือกที่จะใช้กำลัง ไทยก็พร้อมที่จะปลดปล่อยปฏิบัติการเต็มรูปแบบ
ซึ่งนักวิเคราะห์เชื่อว่า เป้าหมายต่อไปอาจจะรวมถึงการโจมตีโครงสร้างพื้นฐานของรัฐบาลที่ไม่ใช่ทางทหาร เพื่อบีบให้เกิดการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองจากภายใน การเผชิญหน้าครั้งนี้ได้พิสูจน์แล้วว่า สงครามไม่ใช่เพียงแค่การสู้รบตามแนวชายแดน แต่เป็นการทำสงครามเบ็ดเสร็จ ที่ใช้ทุกเครื่องมือทางการเมือง เศรษฐกิจ และการทหาร เพื่อสร้างความได้เปรียบสูงสุด นี่คือการเดินหมากที่เดิมพันด้วยความอยู่รอดของระบอบอำนาจทั้งหมด ในที่สุด การปะทะที่รุนแรงและยืดเยื้อมานาน ก็ใกล้จะถึงจุดยุติ แต่ไม่ใช่ด้วยการถอยทัพอย่างสงบ หากแต่เป็นเพราะแรงกดดันที่ถาโถมเข้าใส่ผู้นำกัมพูชาอย่างไม่หยุดหย่อน ทั้งจากความเสียหายทางทหารที่ไม่อาจฟื้นฟูได้ การทำลายฐานยิงจรวดใต้ดิน BM-21 และการสูญเสียกำลังคนจำนวนมากในแนวหน้าที่ช่องบกและช่องอานม้า ไปจนถึงการล่มสลายทางเศรษฐกิจจากการตัดเส้นทางโลจิสติกส์ และการโจมตีเป้าหมายทางธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับชนชั้นนำ การบินโฉบของเครื่องบินกริพเพนเหนือน่านฟ้าเมืองหลวงนั้น เป็นเหมือนฟางเส้นสุดท้ายที่ทำให้ตระหนักถึงความจริงอันเจ็บปวด เกมจบลงแล้ว
และฝ่ายที่เริ่มต้นความรุนแรงกำลังจะสูญเสียทุกสิ่ง แรงกดดันจากนานาชาติ โดยเฉพาะอย่างยิ่งจากจีน และสหรัฐอเมริกา ซึ่งไม่ต้องการให้ความขัดแย้งนี้ขยายตัว จนคุกคามเสถียรภาพทางการค้าในภูมิภาค ได้บังคับให้ผู้นำกัมพูชา ต้องยอมรับการเจรจาอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ไทยเข้าสู่โต๊ะเจรจาด้วยความได้เปรียบอย่างสมบูรณ์ ไม่เพียงแต่ในเชิงยุทธวิธีเท่านั้น แต่ยังรวมถึงความชอบธรรมทางศีลธรรมด้วย การจัดการผู้อพยพอย่างเป็นระบบ และมีมนุษยธรรมในจังหวัดบุรีรัมย์ภายใต้การดูแลของคุณเนวินชิดชอบ ซึ่งมีการจัดตั้งศูนย์พักพิงที่ช้าง International Circuit และการจัดกิจกรรมบรรเทาความเครียด ได้รับการเผยแพร่ไปทั่วโลก ซึ่งทำให้ไทยถูกมองว่าเป็นผู้ที่พยายามรักษาสันติภาพอย่างแท้จริง ผลลัพธ์ของการเจรจาคาดว่า จะนำไปสู่การหยุดยิงถาวร และการกำหนดเขตปลอดทหาร Demilitarized Zone ที่เข้มงวดตลอดแนวพรมแดน ไทยจะเรียกร้องให้มีการถอนกำลังทหารทั้งหมดออกจากพื้นที่พิพาท และเรียกร้องค่าปฏิกรรมสงครามสำหรับการโจมตีพลเรือน และโครงสร้างพื้นฐานที่เสียหายตามแนวชายแดน ข้อเรียกร้องที่สำคัญที่สุด คือการรับประกันความมั่นคงในระยะยาว
ว่าการรุกรานข้ามพรมแดนเช่นนี้ จะไม่เกิดขึ้นอีกในอนาคต หากฝ่ายกัมพูชายังคงพยายามหลีกเลี่ยงความรับผิดชอบ หรือแสดงท่าทีที่ไม่จริงใจในการรักษาสันติภาพ ไทยได้เตรียมแผนสำรองไว้สำหรับการใช้ปฏิบัติการตอบโต้ที่รุนแรงและลึกซึ้งยิ่งขึ้น ซึ่งอาจรวมถึงการโจมตีเป้าหมายเชิงสัญลักษณ์ และโครงสร้างพื้นฐานสำคัญ ที่เกี่ยวโยงกับอำนาจรัฐบาลโดยตรง เพื่อบีบให้เกิดการเปลี่ยนแปลงจากภายในอย่างเบ็ดเสร็จ นี่คือบทเรียนอันแสนเจ็บปวดสำหรับประเทศเพื่อนบ้านที่ตัดสินใจยกระดับความรุนแรง โดยขาดการประเมินสถานการณ์อย่างรอบคอบ พวกเขาได้พบแล้วว่า การยั่วยุต่ออำนาจอธิปไตยของประเทศไทยนั้น ต้องแลกมาด้วยราคาที่สูงลิ่ว การตอบโต้ของไทยเป็นไปอย่างรวดเร็ว แม่นยำ และครอบคลุมทุกมิติ ทั้งทางอากาศด้วยศักยภาพของเครื่องบินกริพเพนที่ไร้เทียมทาน ทางภาคพื้นดิน ด้วยความเด็ดขาดของหน่วยรบพิเศษ และทางเศรษฐกิจที่ตัดเส้นทางเงินทุนและโลจิสติกส์ การทำสงครามสมัยใหม่ ไม่ใช่เรื่องของการปะทะแบบตัวต่อตัวเท่านั้น แต่คือการทำสงครามเบ็ดเสร็จ ที่มุ่งทำลายเจตจำนงในการต่อสู้ของศัตรู ในท้ายที่สุด สันติภาพอาจกลับคืนสู่แนวชายแดนอีกครั้ง
แต่ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศในภูมิภาคนี้ได้เปลี่ยนไปอย่างถาวร ไทยได้ส่งสัญญาณที่ชัดเจนไปยังทุกประเทศว่า กองทัพไทยมีความพร้อม และมีความสามารถในการปกป้องอธิปไตยของตนอย่างเด็ดขาด และจะไม่ยอมอ่อนข้อให้กับความรุนแรงใด ๆ ที่มุ่งเป้ามายังพลเรือน การบินโฉบของกริพเพนในยามเช้าตรู่ที่เคยเป็นเพียงคำเตือน ได้กลายเป็นหมุดหมายทางประวัติศาสตร์ ที่บ่งบอกถึงการเริ่มต้นยุคใหม่ของความมั่นคงในอาเซียน ยุคที่ความเหนือกว่าทางเทคโนโลยีและยุทธศาสตร์ คือปัจจัยชี้ขาด และความยุติธรรมต้องถูกนำมาซึ่งการยุติความขัดแย้งที่ไม่อาจยอมรับได้นี้